ใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจทั้งนั้นเอาพี่น้องคันว่าฮักครอบครัวสาราบริสารบ่เป็นของหัวใจรัวๆกันนะเอา ของหัวใจสีแดงรัวๆดูพี่น้องเอาให้น้องมนต์มีกำลังใจนี่พี่น้อง เอารบกวนกดหัวใจ